ผัดเผ็ดหอยทากเชียนหลงไม่รู้ว่านี่คืออะไรเขาจึงถามเสี่ยวเกอว่ากินได้ไหมเสี่ยวเกอเห็นว่านี่เป็นคนบ้านนอกจริงบอกทันทีว่าแค่เอาเข้าปากเคี้ยวแรงๆใครจะคิดว่าเชียนหลงจะใส่มันเข้าไปในปากและเคี้ยวมันจริงๆฟันทองเกือบหักทำไมพวกคุณถึงโง่แบบนี้อาหารแบบนี้ก็ยังกินโง่มากหันกลับไปก็เห็นเยลลี่อยากรู้ว่านี่คืออะไรทันใดนั้นข้าราชการผู้หญิงพยองก็มาขอเยลลี่ชิ้นหนึ่งจากพ่อค้าจากนั้นโรยน้ำหน้าตาลงไปเล็กน้อยข้าราชการกินซอสไม่จ่ายเงินแล้วจากไปเชียนหลงเห็นแบบนั้นก็ทำตามบอกพ่อค้าทำให้หนึ่งชามพ่อค้ากำลังจะทวงเงินไม่คิดว่าหลังจากกินเสร็จเชียนหลงจะเช็ดปากแล้วจากไปนายยังไม่ได้จ่ายเงินให้ฉัน
哎哎，先生，哎，你还没有给钱呢。
กินอาหารต้องจ่ายเงินด้วยเหรอไม่ให้เงินแล้วจะกินได้อย่างไรเฮ้คิดว่าฉันแกล้งง่ายเหรอคนเมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะจ่ายเลยนายจะเปรียบกับข้าราชการได้อย่างไรคนพวกนี้ถูกสั่งไม่ให้รับเงินคำสั่งของใครแน่นอนว่าตามคำสั่งของจักรพรรดิเชียนหลงฉันไม่เคยได้ยินพระกฤษฎีกาแปลกกแบบนี้มาก่อนเลยคิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิหรือไงไม่ต้องพูดมากให้เงินฉันมาเชียนหลงถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่คนอ้วนคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนโง่จึงบอกว่าสามตำลึงแต่บนตัวเชียนหลงไม่มีเงินดังนั้นจึงบอกว่าจะจ่ายให้เขาห้าตำลึงห้าตำลึง
五两银子。
ฉันจะเขียนเช็คให้คุณแล้วคุณเอาไปรับเงินไปรับเงินที่ไหนล่ะรับที่อำเภอนามอันไม่คิดว่าเจ้าอ้วนคนนี้จะคิดว่าจริงวิ่งเข้าเขตไปรับเงินทันทีนายอำเภอได้ยินว่ามีคนกล้ามาทวงเงินเขานั่นแหละตีมันเลย
岂有此理！打！
คนอ้วนไม่ได้เงินแต่โดนทุบตีเชียนหลงรู้ก็โกรธมากเลยรีบไปหานายอำเภอเพื่อคิดบัญชีนายอำเภอไม่พูดไม่จะอะไรสั่งปรับเชียนหลงทันทีทหารจับคอเชียนหลงกับพื้นแต่เชียนหลงคือชะตากรรมที่แท้จริงของบุตรแห่งสวรรค์นายอำเภอทนไม่ไหวจี้มังกรที่แท้จริงของเขาสั่นอย่างรุนแรงทันทีนายอำเภอโดนป้ายทับตายคราวนี้เชียนหลงทำตามคำพูดของอาจารย์จริงๆถูกลากคอเข้าคุกตอนนี้เพื่อนของเจ้าเอิ้นมาเยี่ยมในคุกเชียนหลงเขียนจดหมายและขอให้เขานำไปให้พลเรือเอกเห็นจดหมายคำสั่งด้านข้างยังมีเครื่องหมายสีทองของเชียนหลงพลเรือเอกตกใจรีบไปที่เขตเพื่อช่วยเขาเชียนหลงบอกให้คนอ้วนเรียกตัวเขาว่าอัจฉริยะได้รับการต้อนรับอย่างเคารพจากท่านแม่ทัพใหญ่เมื่อออกจากคุกแถมยังได้มอบตำแหน่งนายอำเภอให้เจ้าอ้วนและไอ้อำเภอคนนั้นก็ได้รับโทษโดนตีและโดนเจ้าอ้วนทำโทษให้ไปขายเยลลี่ที่ประตูเมืองด้วยที่นี่ขายเยลลี่ เชียนหลงช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งไว้ไม่คิดว่าเขาเป็นจะขโมยเขาเชิญเชียนหลงไปกินข้าวหลังจากที่กินเสร็จเขาก็บอกให้เชียนหลงจ่ายแต่โต๊ะนี้ทั้งโต๊ะแพงมากบนตัวเชียนหลงไม่มีเงินเพื่อแก้แค้นซีส่วนแกล้งเทน้ำส้มสายชูลงบนตัวเชียนหลงใช้ประโยชน์จากความโกลาหลขโมยเสื้อผ้าห้าองค์ประกอบของเชียนอหลงและจากไปวิ่งไปโรงรับจำนำขายได้เพียงห้าสิบตำลึงแต่ยังคิดบวกและภูมิใจเขาไม่รู้ว่ากองหยกบนเสื้อผ้าเป็นสมบัติของเมืองพันตำลึงก็ซื้อไม่ได้ซีส่วนเอาเงินไปเล่นการพนันส่วนเชียนหลงถูกเจ้าของร้านบังคับให้ตัดฟืนในสวนหลังบ้านวันนั้นเชียนหลงจับซีส่วนได้ต้องการให้เขาคืนเสื้อผ้าห้าองค์ประกอบให้ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่หลอกง่ายจริงๆอย่าบังคับฉัน นายต้องการต่อสู้ เชียนหลงเดิมพันกับเขา ถ้านายชนะฉันจะให้ชุดนั้นกับนาย แต่ถ้านายแพ้ต้องเรียกฉันว่าพ่อ ไม่คาดคิดว่าเชียนอหลงก็ไม่ธรรมดา แค่ตีเขาไม่กี่ครั้งก็ล้มลงกับพื้น เชียนหลงเพิ่งมีลูก และให้เขาไปไถ่เสื้อผ้ามาคืน แต่เจ้าของเห็นแก่เงินจนตาบอด ให้หญิงสาวเย็บชุดปลอม แต่เชียนหลงแค่มองดูก็รู้ว่ามันเป็นของปลอม ซีซวนคิดแผนออกทันที เขาหยิบหม้อทองแดงไปโรงรับจำนำ บอกว่านี่คือหีบสมบัติของบรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว เจ้านายได้ยินคำว่าสมบัติความโลภก็เพิ่มขึ้น รีบบอกซีซวนให้เข้าไปพูดในรายละเอียดข้างในทันที แค่คุณใส่สมบัติลงในแม่สมบัตินี้หนึ่งก้อนเช้าวันรุ่งขึ้นจะกลายเป็นสองก้อน ถ้าไม่เชื่อผมให้ยืมมนหนึ่งคืน เจ้าของถามว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ ใครจะคิดว่านาทีนี้มีน้อยของเจ้าของจะมา ซีซวนมองไม่กระพริบตา เมื่อกี้คุณมองมาที่ภรรยาของผมผมไม่คืนเงินของคุณแล้ว อะไรนะดูภรรยาคุณก็ต้องเก็บเงินด้วย แน่นอน ดังนั้นคุณจึงต้องให้ผมยืมหม้อสมบัตินี้หนึ่งคืน ซีส่วนพระเกลือไปตามหม้อน้ำ ขอให้เจ้าของรีบนำกระโถนทั้งหมดในบ้านออกอย่างรวดเร็ว จากนั้นวางหม้อไว้ด้านบน แล้วปิดฝาไว้ แบบนี้คุณจะสามารถเพิ่มสมบัติเป็นสองเท่าได้ คืนนั้นเจ้าของใส่ขาควายห้าสีลงในหม้อแล้วนั่งลงข้างๆ ซีซวนก็แอบเข้าไปในบ้านของเขาในคืนนั้น กลางดึกเจ้าของทนไม่ไหวจึงต้องไปฉี่ ซีซวนฉวยโอกาสแอบเข้าไปในห้อง หยิบมัดขาควายออก จากนั้นใส่ขาควายปลอมสิบขาลงไป เจ้านายเฝ้ามองทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเปิดฝาออก ไข่มุกห้าเม็ดกลายเป็นสิบฉันรวยแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นซีส่วนก็มาทวงหม้อ แต่เจ้าของต้องการซื้อขาทั้งคนสองต่อรองกัน สุดท้ายเจ้าของก็เอาเงิน ห้าพัน มาซื้อหม้อแย่ๆ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการทำโทษคนชั่วด้วยความชั่ว ทั้งสองไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ได้ยินมาว่าคำสั่งของนายอำเภอที่นี่ร่วมมือกับพวกหลอกลวงชาวยิปซี ถวายเครื่องบูชาแด่เทพเจ้าแห่งสายน้ำเพื่อฉ้อโกงเงินประชาชน เชียนหลงขอให้ซีส่วนแกล้งเป็นผู้หญิงที่ต้องการบูชาเทพเจ้าแห่งแม่น้ำ เปิดเผยอุบายของคนหลอกลวงต่อหน้าคนแล้ว โยนทั้งคู่ลงไปในแม่น้ำเพื่อเป็นอาหารปลา และสั่งให้นายพลนำข้าราชการทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สองคนกำลังไปลงโทษคนชั่วแสดงความดี เชียนหลงชื่นชมพรสวรรค์ของลูกทุนหัวอย่างมาก จึงนำเขาเข้าไปในพระราชวัง และตั้งให้เป็นมกุฎราชกุมาร แต่เจ้าชายเคยเชี่ยวชาญเรื่องการหลอกลวง จึงมีนิสัยสะดุ้ง พรยามก็นึกว่าตัวเองจะโดนจับ รีบกระโดดลงแม่น้ำหนีไป วิ่งไปถึงห้องของขันทีเห็นฉากเดินหน้า องค์ชายยิ่งหวาดกลัวยิ่งขึ้น หนีออกจากวังกลับคืนสู่พระสกนิกรทันที ซีส่วนลูกไม่ต้องการที่จะเป็นมกุฎราชกุมาร ใครโชคดีที่สมบัติของเขาอยู่ และยังไม่โดนพวกเขาตอนวิ่งเลย องค์ชายชิงจึงพลาดโอกาสที่จะเป็นมกุฎราชกุมาร ฝ่าบาทเขาไปแล้วพระองค์จะให้ลังไล่ตามหรือไม่ ถ้านั่นเป็นโชคชะตาก็ไม่ควรบังคับ
命里无时，莫强求。